หน่วยโลกสวยด้วยมือเรา สวัสดีค่ะ วันนี้เด็กๆก็กลับมาพบกับคุณครูแมวอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้คุณครูแมวจะพาเด็กๆมาเรียนรู้หน่วยโลกสวยด้วยมือเรา วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง การดูแลสิ่งแวดล้อมธรรมชาตินะคะ แต่ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้กันคุณครูแมวมีเพลง มาให้เด็กๆขยับร่างกายตามเสียงเพลงกันด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว เราไปขยับร่างกายกันเลยค่ะ
ทะเลสีครามงดงามสดใส เหล่าพืชพันธุ์ไม้สีเขียวขจี ท้องฟ้ามีรุ้งโคมอยู่เจ็ดสี โลกของเรานี้ มีสีสวยงาม ทะเลสีครามงดงามสดใส เหล่าพืชพันธุ์ไม้สีเขียวขจี ท้องฟ้ามีรุ้งโคมอยู่เจ็ดสี โลกของเรานี้ มีสีสวยงาม
เป็นไงมั่งคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้ขยับร่างกายตามเสียงเพลงกันไปแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูแมวก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง การดูแล สิ่งแวดล้อมธรรมชาติกันนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องที่2เรื่องการดูแลสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติค่ะ การดูแลสิ่งแวดล้อมธรรมชาติ เช่น ไม่ตัดต้นไม้ ไม่ทำลายที่อยู่อาศัยของสัตว์ ปลูกต้นไม้ ทดแทนเพื่อคืนสู่ธรรมชาติค่ะ ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก ร่วมกันรณรงค์ลดการใช้ถุงพลาสติก หันมาใช้ถุงผ้ากันดีกว่าค่ะ ไม่เผาป่าหรือไม่ทำให้เกิดหมอกควัน หยุดสร้างมลพิษ ทำลายชีวิต ทำลายสิ่งแวดล้อมกันนะคะ
ค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง การดูแลสิ่งแวดล้อมธรรมชาติกันไปแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูแมวก็ยังมีเกมมาให้เด็กๆเล่นกันด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเล่นเกมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูก็มีเกมสนุกๆ เกมนับจำนวนผลไม้มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เราไปเรียนรู้วิธีการเล่นเกมกันเลยค่ะเด็กๆ ไปกันเลย วิธีการเล่นก็ไม่ยากเลยค่ะ ให้เด็กๆสังเกตรูปผลไม้บนต้นไม้ และนับว่าบนต้นไม้มีมังคุดทั้งหมดกี่ลูกคะ เฉลยก็คือ 4 ลูกนั่นเองค่ะ เรามานับไปพร้อมๆกันนะคะ 1 2 3 4
เด็กๆได้รู้วิธีการเล่นเกมแล้ว เราไปเริ่มเล่นเกมข้อที่1กันเลยนะคะ ไปกันเลย
ข้อที่ 1 บนต้นไม้มีแอปเปิ้ลกี่ลูก เฉลยก็คือ 5 ลูกค่ะ นับพร้อมกันนะคะ 1 2 3 4 5 ข้อที่ 2 บนต้นไม้มีมะม่วงกี่ลูก เฉลย 4 ลูก นับไปพร้อมๆกันนะคะ 1 2 3 4 ข้อที่ 3 บนต้นไม้มีส้มกี่ลูก เฉลย 3 ลูก นับไปพร้อมๆกันนะคะ 1 2 3 ข้อที่ 4 บนต้นไม้มีชมพู่กี่ลูก เฉลย มีชมพู่ทั้งหมด 6 ลูกด้วยกันค่ะ เรามานับไปพร้อมๆกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 ข้อที่ 5 บนต้นไม้มีมังคุดกี่ลูก เฉลย 2 ลูก นับไปพร้อมๆกันนะคะ 1 2
ค่ะ เด็กๆก็ได้เล่นเกมจบกันไปแล้ว เป็นไงบ้างคะเด็กๆ สนุกกันไหมคะ เด็กๆคงทำได้หมดกันทุกข้อกันเลยใช่ไหมคะ ต่อไปคุณครูแมวก็จะพาเด็กๆมาทบทวนเกี่ยวกับเรื่องการดูแลสิ่งแวดล้อมธรรมชาตินะคะ 1. ไม่ตัดต้นไม้ ไม่ทำลายที่อยู่อาศัยของสัตว์ค่ะ 2. นะคะ ปลูกต้นไม้ทดแทนเพื่อคืนสู่ธรรมชาตินั่นเองค่ะเด็กๆ 3. นะคะ ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกนะคะ แล้วก็ 4. นะคะ ไม่เผาป่าหรือทำให้เกิดหมอกควันค่ะเด็กๆ ค่ะสำหรับวันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการดูแลสิ่งแวดล้อมธรรมชาติกันไปแล้วนะคะท้ายคลิปนี้คุณครูแมวก็ขอฝากเด็กๆนะคะ ให้ดูแลรักษาความสะอาดนะคะ ก่อนจะรับประทานอาหารทุกครั้งให้เด็กๆล้างมือให้สะอาดนะคะ ด้วยสบู่หรือว่าเจลล้างมือนั่นเองค่ะเด็กๆ ก่อนจะออกจากบ้านทุกครั้งนะคะ ให้เด็กๆสวมแมสแล้วอย่าลืมเว้นระยะห่างกันด้วยนะคะเด็กๆ เราพบกับคุณครูแมวใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย